อันนี้นะครับก็เป็นมื้อค่ำของพวกเรานะครับเป็นฮอตพอตนะครับ นะครับกับสมาชิกของเรากันอย่างเต็มที่อาป้อนนิดนึงครับอ้ำอ้ำ นะครับรักกันรักกัน นะครับ อร่อยอย่างแรงนะครับกับเทมปุระนะครับแล้วก็นี้จะเป็น ซาซิมินะครับที่สั่งพิเศษเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มอรรถรสให้กับอาหารมื้อนี้นะครับ
รูปหน่อยก็ได้นะผมถ่ายวิดีโอได้
ไก่อร่อยมาก
โอ้ย
เอ๊ะหอยอะไรเนี่ยเมืองไทยขาย ไม่เป็นไรมันไม่มีทางท้องเสียอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้ถ่ายรูปนะครับกำลังอัดเป็นวิดีโอเดี๋ยวจะไปขึ้น YouTube ด้วยสำหรับครอบครัวนี้นะครับสั่งกันมาเป็นชุดใหญ่เลยทีเดียว นะครับ
อาชนชนแก้วค่ะ
อาชนแก้วนะครับให้ให้ให้ก็หยิบด้วยนะฮะเดี๋ยวไม่เอาถ้างั้นอันนี้ก็เป็นสาเกนะครับสาเกนิดนึงนะครับ
ค่ะ เอาไม่ถ่ายเลย
ยังไม่ทันได้ถ่ายเราแป๊บหนึ่งนะครับ
ค่ะสามสี่
อันนี้นะครับก็จะสั่ง เป็นชุดใหญ่เลยนะครับ
เอาเอาขึ้นเลยเอาเอา
นั่งเงียบกันเลยนะหิวกันละสิ อร่อยไหมครับ
อร่อยค่ะ ถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเราโอเคนะครับ เอ่อครอบครัวนี้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่าฮะนั่งเงียบกันเลย ทำหน้าบึ้งอย่าทำหน้าบึ้งสิฮะ มี ได้ ได้ยินแต่เสียงเอ่อตะเกียบกับช้อนคุยกันอย่างเดียว หิวมากนะครับหิวมาก สรุปว่าอาหารมื้อนี้อร่อยนี่อร่อยเพราะว่ารสชาติหรือว่าหิวฮะหิวนะครับ
ไม่กินปลาดิบเหรอ
ปลาปลาทาโร่ไปแล้ว